สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่ชื่อว่า The Five People You Meet in Heaven หรือชื่อไทยที่เราอาจจะคุ้นเคยกันก็คือ 5 คนที่คุณจะเจอในสวรรค์ครับ เป็นหนังสือที่หลายคนยกให้เป็นเล่มโปรดและให้แง่คิดเกี่ยวกับการมองชีวิตและการจากไปได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวครับ เคยสงสัยไหมครับว่าหลังจากที่เราจากไปแล้วจะเป็นยังไง หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปสำรวจเรื่องนี้ผ่านชีวิตของชายคนหนึ่งครับ เป็นชายที่ชื่อว่าเอ็ดดี้ เรื่องราวของเขาอาจจะทำให้เรามองชีวิตเปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับ แนวคิดหลักๆของหนังสือก็คือเมื่อเราไปถึงสวรรค์ เราจะได้พบกับคน 5 คนครับ ซึ่งแต่ละคนมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเรามากๆ แม้ว่าตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวหรือไม่เคยเห็นความสำคัญของพวกเขาเลยก็ตาม การได้พบเจอคนทั้ง 5 ก็เพื่อช่วยให้เราเข้าใจความหมายที่แท้จริงของชีวิตเรานั่นเองครับ เรื่องเริ่มต้นที่เอ็ดดี้ชายวัย 83 ปี เขาทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงอยู่ที่สวนสนุกรูบี้เพียมาเกือบทั้งชีวิตเลยครับ เอ็ดดี้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่นี่ทำงานเดิมๆซ้ำๆ แม้ใจลึกๆจะอยากออกไปผจญภัยหรือทำอะไรอย่างอื่นบ้าง แต่ด้วยภาระและอาการบาดเจ็บจากสงคราม ก็ทำให้เขาเหมือนถูกพันธนาการไว้กับที่นี่ครับ ในวันเกิดครบรอบ 83 ปีของเอ็ดดี้เอง วันนั้นเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นกับเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Freddy Free Fall รถเข็นของเครื่องเล่นเกิดขัดข้อง เอ็ดดี้กับเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโดมิงเกส ก็ช่วยกันพาผู้โดยสารที่ตื่นตกใจลงมาได้อย่างปลอดภัย แต่แล้วจู่ๆรถเข็นที่เสียนั้นก็เริ่มร่วงหล่นลงมา เอ็ดดี้เหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ในจุดที่อันตรายพอดี ด้วยสัญชาตญาณเขาวิ่งเข้าไปหาเด็กคนนั้น สิ่งสุดท้ายที่เอ็ดดี้จำได้คือความรู้สึกเหมือนมือเล็กๆของเด็กคนนั้นอยู่ในมือของเขาเอง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป เอ็ดดี้เสียชีวิตในวันนั้นครับ แต่การจากไปของเขากลับเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางในสวรรค์ พอเอ็ดดี้รู้สึกตัวอีกที เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่คุ้นเคยมากๆ มันคือสวนสนุกรูบี้เพียในเวอร์ชั่นที่เขาเห็นในสมัยยังเป็นเด็กเลยครับ ที่น่าแปลกก็คือร่างกายของเขากลับมาหนุ่มแน่นอีกครั้ง เขาวิ่งได้โดยที่ไม่รู้สึกเจ็บปวดที่ขาเหมือนเคย แถมความกังวลหรือความเศร้าต่างๆ ก็หายไปหมดเลยครับ และที่รูบี้เพียในสวรรค์แห่งนี้ เอ็ดดี้ได้พบกับคนแรก เขาคือชายผิวสีฟ้า ชายคนนี้เคยทำงานอยู่ในคณะโชว์ของแปลกที่รูบี้เพียตอนที่เอ็ดดี้ยังเป็นเด็ก แต่พวกเขาไม่เคยเจอกันหรือพูดคุยกันมาก่อนเลยครับ ชายผิวสีฟ้าคนนี้มีชื่อจริงว่าโจเซฟโคเวอร์ซิกครับ ที่ผิวของเขากลายเป็นสีฟ้าก็เพราะว่าในสมัยหนุ่มๆ เขามีอาการวิตกกังวลมากเลยไปหาเภสัชกรเพื่อขอยามาทาน แต่เภสัชกรในตอนนั้นให้ซิลเวอร์ไนเตรตกับเขา โดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นพิษ ผลก็คือผิวของโจเซฟก็เลยกลายเป็นสีฟ้าอย่างถาวร ทำให้เขาถูกสังคมมองว่าเป็นตัวประหลาด และต้องมาทำงานในคณะโชว์ที่สวนสนุกแห่งนี้นั่นเองครับ ชายผิวสีฟ้าเล่าให้เอ็ดดี้ฟังว่าวันหนึ่งในอดีต ขณะที่เขากำลังหัดขับรถของเพื่อนอยู่ ก็มีลูกเบสบอลลูกหนึ่งกลิ้งออกมากลางถนน แล้วก็มีเด็กชายตัวเล็กๆวิ่งตามออกมาเพื่อจะเก็บลูกเบสบอลนั้น โจเซฟตกใจมากเขาหักหลบรถอย่างกระทันหันเพื่อไม่ให้ชนเด็กคนนั้น แต่ด้วยความเครียดและความตกใจสุดขีด มันทำให้เขาเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน และเสียชีวิตในวันนั้นเองครับ แล้วชายผิวสีฟ้าก็เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจว่า เด็กผู้ชายที่วิ่งไล่ลูกเบสบอลในวันนั้นก็คือตัวเอ็ดดี้เองในวัย7 ขวบ นั่นหมายความว่าเอ็ดดี้มีส่วนทำให้ชายผิวสีฟ้าต้องเสียชีวิต โดยที่ตัวเขาเองไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยครับ เอ็ดดี้รู้สึกผิดมาก แต่ชายผิวสีฟ้าบอกว่าเขาไม่ได้มาเพื่อทำให้เอ็ดดี้รู้สึกผิด หรือต้องการการชดใช้อะไร แต่เขามาเพื่อสอนบทเรียนแรกให้กับเอ็ดดี้ นั่นก็คือทุกชีวิตล้วนเชื่อมโยงถึงกัน ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญโดยสมบูรณ์แบบ ทุกการกระทำของเราส่งผลต่อคนอื่นเสมอ และเราก็จะไม่ควรเสียเวลาอันมีค่าไปกับการคิดว่าเราอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ครับ หลังจากนั้นเอ็ดดี้ก็ถูกส่งไปยังสถานที่ต่อไปครับ คราวนี้มันคือภูมิประเทศที่ดูรกร้างว่างเปล่า เต็มไปด้วยปลักโคลนและเสียงระเบิดดังกึกก้อง ซึ่งเป็นภาพจำจากสงครามที่เคยหลอกหลอนเอ็ดดี้มานานหลายปี ที่นั่นเองครับเขาได้พบกับคนที่สอง นั่นก็คือผู้กองเก่าของเขาในสมัยไปรบในสงคราม เอ็ดดี้มีความทรงจำที่ทั้งดีและเลวร้ายจากสงครามครับ เขาไปรบเพราะคิดว่ามันจะทำให้เขากลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว เขาได้เรียนรู้บทเรียนมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เขาถูกจับเป็นเชลยพร้อมผู้กอง และเพื่อนทหารอีก3คนคือสมิตตี้ มอร์ตัน และราบอสโซ พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับสภาพที่โหดร้าย และเอ็ดดี้ยังต้องเห็นราบอสโซถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาด้วยครับ วันหนึ่งเอ็ดดี้ออกอุบายหลอกผู้คุมด้วยการโยนก้อนหิน แล้วเขาก็ใช้ก้อนหินนั้นขว้างใส่หน้าผู้คุม เปิดโอกาสให้เหล่าเชลยลุกขึ้นสู้จนเป็นอิสระ พวกเขาตัดสินใจเผาค่ายทั้งหมดเพื่อทำลายหลักฐาน แต่ในขณะที่เอ็ดดี้กำลังจะจุดไฟเผาอาคารหลังสุดท้าย เขาก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนร่างของเด็กคนหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน เขาเกิดอาการคลุ้มคลั่ง คิดว่าตัวเองกำลังจะเผาเด็กทั้งเป็น และพยายามจะฝ่าเข้าไปช่วย จนกระทั่งเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ขา มารู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่หน่วยพยาบาลแล้วครับ เขาถูกยิงที่ขาและแผลนั้นก็ทำให้เขาเดินไม่ปกติไปตลอดชีวิต เหตุการณ์นั้นเปลี่ยนเอ็ดดี้ไปตลอดกาลครับ และที่นี่เองผู้กองก็ได้เปิดเผยความจริงที่เอ็ดดี้ไม่เคยรู้มาก่อน นั่นคือผู้กองเป็นคนที่ยิงขาของเอ็ดดี้ในวันนั้นเอง เขาทำไปเพราะรู้ดีว่าเอ็ดดี้ในภาวะนั้นคงไม่ยอมจะออกมาจากอาคารที่กำลังไฟไหม้แน่ๆ การยิงที่ขาจึงเป็นหนทางเดียวที่จะลากเอ็ดดี้ออกมาและช่วยชีวิตเขาไว้ได้ และผู้กองก็เล่าต่อว่าในคืนเดียวกันนั้นเอง ขณะที่เขากำลังนำทหารเคลื่อนย้ายออกไป และเอ็ดดี้ที่หมดสติก็อยู่ในรถบรรทุกนั้นด้วย ผู้กองได้ลงไปตรวจดูเส้นทางข้างหน้าเพื่อความปลอดภัย และทันทีที่เขาส่งสัญญาณว่าทางสะดวก เขาก็เหยียบเข้ากับกับระเบิด ร่างของผู้กองกระเด็นขึ้นไปในอากาศและฉีกขาดเป็นชิ้นๆ เขาเสียชีวิตทันทีในคืนนั้นครับ ผู้กองบอกกับเอ็ดดี้ว่าเขารอคอยเวลานี้มานานเพื่อจะบอกบทเรียนสำคัญ นั่นก็คือการเสียสละเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราควรภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะเป็นการเสียสละเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ก็ตาม ผู้กองขอให้เอ็ดดี้ยกโทษให้เขาที่ยิงขาของเขา เมื่อเอ็ดดี้ตระหนักได้ว่าผู้กองไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตของเขาจากกองไฟ แต่ยังเสียสละชีวิตตัวเองในคืนนั้น เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อง รวมถึงตัวเขาด้วย เอ็ดดี้จึงยื่นมือไปจับมือของผู้กอง เป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัยและความเข้าใจนั่นเองครับ สถานที่ต่อไปที่เอ็ดดี้ไปถึงคือยอดเขาสูงครับ เขามองเห็นแสงไฟจากร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ไกลๆ เลยเดินตามไปดูข้างในร้านนั้น เขาเห็นพ่อของตัวเองนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมห้อง เอ็ดดี้พยายามตะโกนเรียกพ่อ แต่พ่อก็ไม่ได้ยินหรือมีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ ทันใดนั้นก็มีหญิงชราคนหนึ่งท่าทางสง่างามเดินเข้ามาหาเอ็ดดี้ เธอบอกว่าอย่าไปโกรธพ่อเลย เพราะพ่อไม่ได้ยินเสียงเรียกของเขา แล้วเธอก็แนะนำตัวเองว่าเธอชื่อรูบี้ครับ รูบี้เล่าว่าเมื่อตอนอายุ 14 เธอต้องออกจากโรงเรียนมาทำงานที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า Seahorse Grill วันหนึ่งมีชายหนุ่มรูปงามและมั่งคั่งชื่อว่าเอมิลเข้ามาที่ร้าน เขาชอบการลงทุนที่มีความเสี่ยง และชอบพารูบี้ไปเที่ยวในที่สนุกๆ เมื่อรูบี้ตกลงแต่งงานกับเอมิล เขาสัญญาว่าจะสร้างสวนสนุกให้เธอ เพื่อที่พวกเขาจะได้คงความเยาว์วัยไปตลอดไป และนั่นก็คือที่มาของสวนสนุกรูบี้เพียที่ตั้งตามชื่อของเธอนั่นเองครับ รูบี้บอกเอ็ดดี้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและผู้คนที่มาก่อนเราเกิด ล้วนส่งผลต่อชีวิตของเราทั้งสิ้น การที่เธอและเอมิลสร้างรูบี้เพียขึ้นมา ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เอ็ดดี้ต้องทำงานที่นั่น แต่เรื่องที่รูบี้อยากพูดกับเอ็ดดี้จริงๆ คือเรื่องสาเหตุการตายของพ่อเขานั่นเองครับ รูบี้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเอ็ดดี้กับพ่อ พ่อของเอ็ดดี้สร้างความเสียใจให้เอ็ดดี้มาตลอดชีวิต ตั้งแต่การละเลยตามมาด้วยความรุนแรง และปิดท้ายด้วยความเงียบ พ่อไม่ค่อยกอดเอ็ดดี้เท่าไหร่ และมักทุบตีเขากับโจน้องชายของเอ็ดดี้ด้วย มีคืนหนึ่งที่เอ็ดดี้ทนไม่ไหว เขาคว้าหมัดของพ่อไว้ ไม่ยอมให้พ่อทำร้ายเหมือนเคย และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อพูดกับเขา ต่อมาในวันเกิดอายุ 33 ปีของเอ็ดดี้ แม่ของเขาโทรมาบอกว่าพ่อล้มป่วยและเข้าโรงพยาบาล สุดท้ายพ่อก็เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมหลังจากกลับบ้านมาในสภาพเปียกโชก จากการที่ตกลงไปในทะเลเพราะความเมา เอ็ดดี้รู้สึกผิดหวังกับการตายที่ไม่สมศักดิ์ศรีของพ่อ และเมื่อเขาตัดสินใจย้ายกลับมาดูแลแม่ เขาก็โทษพ่อมาตลอดว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องติดแหงกอยู่ที่รูบี้เพีย แต่รูบี้ได้เปิดเผยความจริงอีกด้านหนึ่งของการตายของพ่อเอ็ดดี้ครับ เธอบอกว่าจริงๆแล้วพ่อของเอ็ดดี้กระโดดลงทะเลไปเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนของเขาที่ชื่อว่ามิกกี้เช ซึ่งก่อนหน้านี้มิกกี้ได้เมาเหล้าและพยายามจะลวนลามแม่ของเอ็ดดี้ครับ แม้ว่าพ่อของเอ็ดดี้จะโกรธมิกกี้มากและตั้งใจจะไปทำร้าย แต่เมื่อเห็นมิกกี้หมดสติตกลงไปในทะเล เขาก็เลือกที่จะช่วยชีวิตเพื่อนคนนั้นแทน บทเรียนที่รูบี้มอบให้เอ็ดดี้ก็คือ การยึดติดกับความโกรธนั้นเป็นเหมือนยาพิษ เราอาจจะคิดว่าความโกรธเป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายคนอื่นได้ แต่จริงๆแล้วมันกลับทำร้ายตัวเราเองต่างหาก รูบี้บอกให้เอ็ดดี้ยกโทษให้พ่อสำหรับทุกสิ่งที่เขาเคยโทษพ่อมาตลอด แล้วเอ็ดดี้ก็ได้เข้าไปในร้านอาหารอีกครั้ง และปรับความเข้าใจกับพ่อของเขาครับ คนต่อไปที่เอ็ดดี้ได้พบทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างประหลาด เขาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องทรงกลมเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยประตูจำนวนนับไม่ถ้วน หลังประตูแต่ละบานคือภาพของงานแต่งงานที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศแต่ละวัฒนธรรม เอ็ดดี้เปิดประตูบานหนึ่งเข้าไป และในงานแต่งงานแบบอิตาเลียนที่สวยงามนั่นเอง เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังแจกแอลมอนด์เคลือบน้ำตาลให้กับแขก เธอคือมาร์กาเร็ตภรรยาสุดที่รักของเขานั่นเองครับ มาร์กาเร็ตกับเอ็ดดี้เจอกันครั้งแรกที่รูบี้เพียตอนที่เอ็ดดี้อายุ 17 ปีครับ พวกเขารักกันมาก และเธอก็รอคอยเขากลับมาจากสงคราม พวกเขาแต่งงานกันในร้านอาหารจีนเล็กๆแห่งหนึ่ง และใช้ชีวิตคู่ร่วมกันที่รูบี้เพียมาโดยตลอด มาร์กาเร็ตชอบมากที่พวกเขาสามารถมองเห็นชิงช้าสวรรค์ได้จากหน้าต่างห้องครัว ชีวิตคู่ของพวกเขาก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกัน มาร์กาเร็ตไม่สามารถมีลูกได้ และเธอก็ขอให้เอ็ดดี้รับเลี้ยงเด็กบุญธรรมด้วยกัน แม้ตอนแรกเอ็ดดี้จะคิดว่าพวกเขาอายุมากเกินไปแล้ว แต่เขาก็ยอมตกลง แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ดำเนินการเรื่องรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม มาร์กาเร็ตก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับ วันนั้นเธอขับไปที่สนามแข่งม้าเพื่อจะไปขอโทษเอ็ดดี้เรื่องที่พวกเขาทะเลาะกัน การฟื้นตัวของเธอใช้เวลานานมาก และพวกเขาก็พลาดโอกาสที่จะรับเลี้ยงเด็กคนนั้นไป ความสัมพันธ์ของพวกเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวังและการกล่าวโทษกันอยู่พักใหญ่ กว่าที่ความรักของพวกเขาจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมอีกครั้ง แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อมาร์กาเร็ตอายุได้ 47 ปี เธอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งและในที่สุดเธอก็จากไปที่โรงพยาบาลครับ เอ็ดดี้รู้สึกโกรธและเสียใจอย่างมากที่ต้องสูญเสียความรักของเขาไปเร็วเกินควร มาร์กาเร็ตมาเพื่อสอนบทเรียนสำคัญให้กับเอ็ดดี้ครับ เธอบอกว่าถึงแม้ชีวิตจะต้องจบลง แต่ความรักไม่ได้จำเป็นต้องจบตามไปด้วย ถึงแม้เธอจะจากไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ความรักที่เอ็ดดี้มีให้เธอนั้น เขายังคงแบกมันไว้กับตัวเสมอ เธอยืนยันกับเอ็ดดี้ว่าเธอสามารถรับรู้ได้ถึงความรักของเขาตลอดเวลาที่ผ่านมา แม้ว่าเธอจะอยู่บนสวรรค์แล้วก็ตาม เอ็ดดี้และมาร์กาเร็ตได้เต้นรำด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายอย่างมีความสุข ก่อนที่เธอจะค่อยๆเลือนหายไปจากอ้อมแขนของเขาครับ คนสุดท้ายที่เอ็ดดี้ได้พบปรากฏตัวในสถานที่ที่ดูว่างเปล่าเป็นสีขาวโพลนไปหมด เอ็ดดี้ได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมเล็ก เสียงที่เคยหลอกหลอนเขาในความฝันมานานหลายปีทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว แต่แล้วพื้นดินก็ก่อตัวขึ้นใต้เท้าของเขา เขามองไปรอบๆ และพบว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงแห่งความทรมาน แต่เป็นเสียงของเด็กๆนับพันคนที่กำลังเล่นสนุกสนานกันอยู่ในแม่น้ำที่สวยงาม เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งโบกมือให้เอ็ดดี้ และเขาก็เดินเข้าไปหาเธอ เด็กคนนั้นบอกว่าเธอชื่อทาร่าครับ ทาร่าเห็นลวดทำความสะอาดท่อในกระเป๋าเสื้อของเอ็ดดี้ เขาก็เลยหยิบมันมาทำเป็นตุ๊กตาหมาตัวเล็กๆให้เธอ ทาร่าไม่ได้ตอบว่าเธอชอบมันหรือเปล่า แต่เธอกลับเล่าว่าเธอเคยต้องหลบซ่อนจากพวกทหาร แล้วเธอก็มองหน้าเอ็ดดี้แล้วพูดว่าคุณเผาฉัน วินาทีนั้นเองเอ็ดดี้ก็ตระหนักได้ทันทีว่าเงาตะคุ่มตะคุ่มที่เขาเห็นในกองเพลิงในวันที่เขาหนีจากค่ายเชลยศึก และเป็นฝันร้ายของเขามาตลอดหลายปีนั้นต้องเป็นทาร่าอย่างแน่นอน เขาเริ่มร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ทาร่าเดินลงไปในแม่น้ำถอดเสื้อของเธอออก เผยเห็นว่าร่างกายและใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากไฟไหม้ เอ็ดดี้หยิบก้อนหินขึ้นมาค่อยๆชำระล้างร่างกายเล็กๆของทาร่าจนกระทั่งรอยแผลเป็นเหล่านั้นจางหายไปหมดสิ้น ทาร่าใช้นิ้วของเธอบอกใบ้ให้เอ็ดดี้รู้ว่าเธอคือคนที่5ของเขานั่นเองครับ เอ็ดดี้มองลึกลงไปในดวงตาของทาร่าแล้วก็อดร้องไห้ออกมาไม่ได้ ทาร่าถามเอ็ดดี้ว่าทำไมชีวิตของเขาถึงดูเศร้าสร้อยนัก เขาตอบว่าเขารู้สึกมาตลอดว่าเขาควรจะได้ออกไปจากรูบี้เพียไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่เขาก็ทำไม่ได้สักที ทาร่าจึงบอกบทเรียนสุดท้ายกับเขาว่าคุณถูกกำหนดให้อยู่ที่รูบี้เพียนั่นแหละถูกแล้ว งานของเขาที่สวนสนุกคือการดูแลเด็กๆให้ปลอดภัย นั่นคือวิธีที่เขาจะได้ชดเชยให้กับความผิดที่เขาได้ทำกับทาร่าโดยไม่ตั้งใจ และแล้วเอ็ดดี้ก็ได้ถามคำถามที่ค้างคาใจเขามาตลอดว่า เขาสามารถช่วยเด็กผู้หญิงที่รูบี้เพียก่อนที่เขาจะจากไปได้หรือเปล่า ทาร่าตอบว่าเขาช่วยเด็กคนนั้นได้สำเร็จครับ เขาผลักเธอออกไปให้พ้นจากทางที่รถเข็นจะหล่นลงมาได้ทัน เอ็ดดี้ยังคงสับสน เพราะเขารู้สึกเหมือนว่าเขาได้จับมือเล็กๆของเด็กคนนั้นก่อนที่เขาจะจากไป แต่ทาร่าบอกว่ามือเล็กๆที่เขารู้สึกนั้น คือมือของเธอนั่นเอง ที่กำลังดึงเขาขึ้นสู่สวรรค์ครับ แล้วสายน้ำในแม่น้ำนั้นก็เริ่มสูงขึ้นพัดพาเอ็ดดี้ลอยขึ้นไป เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เขาได้เห็นภาพที่น่าอัศจรรย์ครับ เขาเห็นผู้คนมากมาย ทั้งชาย หญิง และเด็กจำนวนนับไม่ถ้วน อยู่ที่สวนสนุกรูบี้เพีย พวกเขาทั้งหมดคือคนที่เอ็ดดี้ได้ดูแลและช่วยให้ปลอดภัยตลอดช่วงชีวิตการทำงานอันยาวนานของเขาที่นั่น ร่างของเอ็ดดี้ลอยสูงขึ้นไปเหนือสวนสนุก บนยอดสูงสุดของชิงช้าสวรรค์ มาร์กาเร็ตกำลังรอคอยเขาอยู่ด้วยรอยยิ้มและอ้อมแขนที่เปิดกว้าง รอยยิ้มของมาร์กาเร็ตและเสียงหัวเราะของเด็กๆที่อยู่เบื้องล่าง เป็นเหมือนกับสารจากสวรรค์ที่บอกกับเอ็ดดี้ว่า ในที่สุดเขาก็ได้กลับบ้านอย่างแท้จริงแล้วครับ เรื่องราวทั้งหมดของเอ็ดดี้และคนทั้งห้าที่เขาพบในสวรรค์ สอนให้เรารู้ว่าทุกชีวิตบนโลกนี้ล้วนมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งครับ ทุกการกระทำของเราไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ก็สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตคนอื่นได้เสมอ และที่สำคัญที่สุด ทุกชีวิตล้วนมีความหมายในแบบของตัวเอง ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปหนังสือ The Five People You Meet in Heaven ผมหวังว่าเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นประโยชน์ และได้มอบข้อคิดดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในหนังสือเล่มถัดไป วันนี้สวัสดีครับ